ตอนนี้ทุกคนก็เข้าสู่คลิป
ว่าไงครับ
ทดลองนะจริงๆผมก็อยากทำคลิปแบบให้มันดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ติดโควิดอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องหาที่จะดูไปก่อนแต่การใน EP 2ครับไม่ได้มาธรรมดาเราคลิปที่กับ QK อภารกิจนี้หรือเปล่าเพราะว่า
แป๊บนึงจะเดี๋ยวเนี่ย
เพราะผมแอบ
ไอ้นะ
แป๊บนึงจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
ผมคิดถึง
คิดถึงใคร
คุณนั่นแหละ
โอ้ย คุณทำอย่างกับว่าเราไม่เคยเจอกัน
อะไรนะ
คุณทำอย่างกับว่าเราไม่ได้เจอกันนะครับ
คุณนอนหลับเหรอ
ค่ะผมนอนหลับครับ
ผมขอโทษผมไม่รู้ว่าคุณไลฟ์สดผมเลยโทรไป
โอ้
สวัสดี FC ด้วยนะครับผม คุณ จะไม่ให้คุณอ้วนได้ยังไงเวลาคุณนอนตื่นแล้วคุณก็หิวตลอด
เอา คนเราการดำรงชีวิตของคนเรามันก็ต้องหิว
คุณก็เลยอ้วนไงเห็นไหม เฮ้ยทำไมสีผมกับสีคุณไม่เหมือนกันวะ
คุณเป็นไอ้นั่นไอโอมสองเอ้ยไอโอมจะได้ออกจากกรมแล้ว
น่าจะไม่ถึงอาทิตย์หรอกโอมจะได้ออกมาแล้ว
นะครับ
คุณทำอะไรกินน่ะ
ต้มมาม่า
คุณต้มเผื่อผมสักถ้วยได้ไหมเดี๋ยวผมไปกินแป๊บเดียว
โอ้ sorry ต้มซองเดียว
อีกซองนึงได้ไหมเดี๋ยวผมไปกินด้วยเป็นเพื่อนกัน ไปกินเป็นเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมเหงาขนาดไหน ฮะ
แล้วคุณเหงาเหรอ
ผมเหงา เมื่อกี้ผมกินทุเรียนไป
คุณดูของผมจะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วย
ใส่ไปเยอะครับใส่ไปเยอะเนี่ยทุกวันนี้ผมกินน้ำปลาร้ากับน้ำแข็ง
เอ้ากินแบบเพียวๆเลยเหรอ
ครับมันอร่อยมากอร่อยเกินคำบรรยาย
ว่าแล้ว ดีท็อกไหมมันดีท็อกไหม
กินแล้วขี้แตกทั้งวันนะครับ
ผมโปรโมทตลอดว่ากินแล้วขี้แตกขี้แตน
มาคุณอยู่เฉยหน่อยสิเดินไปเดินมาทำไม
เอา ผมไม่เดินไปเดินมาหม้อผมก็ไม่สิครับ
<laughs> ผมเหงามากเลยเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ย
โอ้ไส้น้อยไม่อยู่ใช่ไหม
คุณมาเล่นไพ่เป็นเพื่อนผมหน่อยสิในเกมโทรศัพท์
โอ้เงินผมเหลืออยู่10 ล้านอ่ะ
ถ้าผมโอนให้คุณได้50 ล้านผมโอนให้คุณแล้วตอนนี้เงินผมเยอะมาก
โอนมารู้อ่ะ
มันโอนไม่ได้มันโอนได้ทีละพัน
โอ้โกโอนจนกว่ามันจะได้10 ล้านอ่ะ
โทรศัพท์กูแบตเบิร์ด3 เทียหมดแล้วกูมึงส่ง คุณจะทำเผื่อผมไหมเนี่ย
ไม่ผมต้มเสร็จละ
อ๋อผมรู้แล้ว โอ้นาใสเหรอวะมึง
ใส่ฟิลเตอร์แล้วใส่ฟิลเตอร์แล้ว
เฮ้ย ว่ามันในไหนหนาบ่มันวะ
โอ้ยกระเจยหน่อย
ไป ตรงนี้
โอ้ยหอดค้นคิวมันนี่ น้องกระเทยน้อย
คุณว่าผมเป็นกระเทยผมน่ารักไหม
อู้คุณน่ารักนะเวลาคุณเป็นกระเทยเวลาคุณเดินแล้วคุณตูดแอนออกมานะ
แล้วคุณชอบถ้าเวลาผมเป็นกระเทยคุณชอบไหม
อืม น่ารักดี
เหรอ อ๋อกินปลาร้าเหรอคือจะไปหักจังซั่น
เออมูกัน มาสิ เป็นไล่ตังเรา
คุณยืนคุยกับผมดีๆสิ ไปผมรู้สึกว่าผมปวดหลังปวดเอวมาก
เออพรุ่งนี้ไปนวดพรุ่งนี้ไปนวด
ไปไหมไปนวดก่อนไหม
วันนี้ผมตื่น ไป
พรุ่งนี้ไปนวดก่อนไหม
ฮะ
ผมจะให้เขานวดเฉพาะ
อืม โอ้ตาคนอ่ะ
เอวฮะ ก็คุณบอกไงว่าคุณชอบผมเป็นกระเทยผมก็จะเป็นกระเทยให้ไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบอกคุณแม่แต่งหน้าให้แบบนี้แหละ
ยายะ
ผมว่าคุณน่ารักนะเดี๋ยวบอกคุณแม่ให้
ฝากถึง FC ทุกคนนะครับวันพรุ่งนี้บ่าย 3เป็นต้นไปครับสิงห์นั่งเล่นนะครับผม บ่าย 3เป็นต้นไปเราจะไลฟ์จนกว่า เราไม่มีกำหนดว่าเราจะเลิกตอนไหนแต่ว่าเราจะไลฟ์จนกว่าศิลปิน จะหมด ในวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่เขาบอกว่าเริ่มต้นด้วยนุกปายเลยนะเปิดมาปุ๊บเป็นเราเลย
ใช่หรือเปล่า
เออต้องรอดูต้องรอดู
คุณปลายเวลาคุณคุยกับผมคุณเขินไหม
เบสิก
ล่ะถ้าคุณก็ชินแล้วนี่
ชินยังไงอ่ะ
ก็คุยกันทุกวันไง เราอยู่คนละบ้านเราก็บางครั้งเราก็โทรหากันวิดีโอคอลหาไง เขาบอกว่านุกเอาฟิลเตอร์อื่นมาสั่น
อ๋อมันก็น่ารักแล้วครับทุกคน
คุณว่าผมสวยไหม ถ้าผมคุณจำคนนั้นได้ไหมที่เขามากับช่างแต่งหน้าไหมที่แกเป็นผู้หญิงที่ผมทำลง
ที่เหมือนผู้หญิงเลยน่ะเหรอ ใคร
เออคุณว่าถ้าเกิดผมไว้ผมยาวแล้วผมกับเขาสูสีกันไหม
ทุกสีนะผมว่าน่าจะเหมือนกัน
แล้วผมกับเขาใครน่ารักกว่ากันเอาถ้าผมไว้ผมยาว
โอ้ยน่ารักน่ารักไปผมยาวน่ารัก
ไม่ถ้าผมกับเขานะใครจะน่ารักกว่ากัน
อืม คุณลองไว้ก่อนสิ
ผมจะไว้ผมยาวแล้วไปแต่ FC มันเหมือนกับมันขัดใจ FC ตอนเนี้ยที่ผมจะไว้ผมยาวเนี่ย
คุณก็แอบไว้ก่อนไม่ต้องให้พี่ FC รู้
แสดงว่าคุณอยากให้ผมไว้ผมยาวใช่ไหม
ลองไว้ดูลองไว้ดู
นะ ได้ เดี๋ยวผมถ่าย
คุณดูคุณดูคุณดู
อะไร
ไหนล่ะกับกล่องอะไรแบบนี้ เอาคุณเป็นตั้งสิพี่เต๋อออกก่อน
เอา แล้วทำไมมันมีถ้วยเดียวอีกถ้วยหนึ่งล่ะ
นี่ไงที่แรมช่วยหนึ่ง
คุณจะให้ผมเลียผักเหรอ เอาหาวิวเติมมาทัก
พี่เต๋อเสียปะเนี่ย พี่เต๋อเสียปะเนี่ยโอ้
โอ้เอานี้ผมอยู่คนเดียวผมกลัวผี
เอาเหรอ
ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนผมนะ
เอาไปก่อน โอ้น่ากินมาก ไม่ใครหรอก
คุณตั้งไว้ดีๆได้ไหมผมไม่อยากดูหลังคา โอ้ยมันเสียดีๆเมื่อไหร่ตีนาย
ไม่ใช่เดี๋ยวเนี่ย
เบอร์หนึ่งเด้อ
โอ้แต่อย่างครับ
ไป
ยังเนี่ย
คุณเริ่มไลฟ์ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ผมเพิ่งไลฟ์ประมาณไม่ถึง10 นาที
เหรอ
โอ้ยขนผิวบน
คุณจะไปกินเยอะนะตอนคืนมันจะอ้วนนะเข้าใจไหม
อันนี้บอกใคร
บอก FD ไม่ใช่ว่าเห็น
นี่คุณว่า FC อ้วนเหรอ ถ้าคุณพูดอย่างนี้เนี่ย
คุณนั่นแหละพูดตอนนี้นะเขาอ้วนเนี่ย
เอ้า
คือผมจะบอกให้
เมื่อกี้คุณแปลหรอ
ไปผมจะบอกให้ว่าวันนี้ผมไป เตะบอลใช่ไหม แล้วทีนี้ ผมเริ่มงงแล้วว่าผมคิดว่าผมไปเตะบอลกับพวก พี่ป๊อปไปแหละ ก็คิดว่าจะไปลดพุงลดหุ่น
อืม
แล้วทีนี้คุณเชื่อไหมว่า
อ่า
FC เขาส่งมาประมาณ เกือบ20 ถุงอ่ะ
ส่งอะไรมา
ส่งโค้กส่งสปอนเซอร์ ส่งน้ำเปล่า ส่งโรตียักษ์โรตียักษ์ประมาณ2 ถุงถุงละ10 อันก็20 อันพอดีแล้วก็ส่งขนมนมเนย ส่งลูกชิ้นมา 4-5 ถุง
อืม ส่งไปปุ๊บคุณไม่กินเลยเหรอ
อะ
ส่งไปไปไม่กินเลย
คุณ ผมห่อกลับบ้านมาทุกอย่างเลย ไม่แต่ผมนี่ลูกชิ้นยังอยู่เลยนี่ผมเอามาไว้เผื่อผมจะหิวตอนเย็นไงเอ้ยตอนกลางคืนไง
ตอนดึก โอ้
ใช่
ของลูกมาพร้อม
ห่อกลับมาครับ
ไม่น่า
ส่วนมากห่อกลับมาแต่ว่าไอ้ก็ไม่ได้ห่อมาหมดก็มีแบ่งให้น้องๆเพราะวันนี้ชวนน้องๆโรงเรียนกีฬาไป
ไม่น่า
เตะด้วยก็เลยแบ่งให้น้องๆพวกสปอนเซอร์อะไรก็แบ่งให้น้องๆเขาไปกินด้วย
โอ้ให้น้อง โอ
พอเราเอามาเราก็กินไม่หมดก็เลยบอกว่า
้
FC พี่เขาซื้อมาให้ น้องๆน้องๆเอาไปกินด้วยแต่ไม่ได้ให้เขาฟรีๆนะ ก็เอาให้เขาไปแล้วก็ให้เขาจ่ายเงินมาด้วย
ขาย โอ้โหสานต่อธุรกิจ
ใช่นี่ไงผมคุณชอบคนหัวธุรกิจไหมล่ะ
ผมว่า เหมือนมันเป็นยังไงก็ไม่รู้มันขัดขัดกันยังไงก็ไม่รู้นะ
<laughs>
แต่ผมเห็นอยู่ตอนผมก่อนผมกลับบ้านผมเห็นคุณไปฟาร์มของ
เฮ้ยคุณรู้ไหม
พวกของ ที่
ว่าขนมที่คุณลืมเอาไปอ่ะ แม่เชอก็บอกว่าเอ้ยปายมันลืมของผมก็เอาขนมมาบ้านผมหมดเลย
อ่า เยลลี่คุณเอาไปหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ผมว่าจะให้เด็กๆที่ออฟฟิศกินไง
อ๋อเด็กๆมันคงเบื่อแล้วแหละ
โอ้มันเบื่อเยลลี่แล้ว
ใช่ เพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ย เวลาผมนอน เวลาวันหยุดแล้วผมนอนดูหนังอย่างเงี้ย แม่ผมขนของกลับบ้านหมดเลย ผมไม่มีแม้แต่เลห่อเดียว
โอ้
ผมก็เลยต้องเอามา
โอ้
เพราะบางครั้งผมหิวไง
พรุ่งนี้คุณเปิดร้านขายของชำได้เลย
ไม่ใช่ผมเอามาแล้วผมเอาขนมมาแล้วนะอย่าส่งมานะพี่ๆเพราะว่าขนมจากที่เตะบอลแล้วก็ ขนมของคุณวันนี้ผมก็เอามา FC เขาไม่ทำไมเขาไม่พิมพ์อะไรมา
พิมพ์มาตั้งเยอะ
บ้าง ไหน
นี่ไงโอเค
คุณลองฟิลเตอร์ที่เหมือนผมสิสวยๆเหมือนผมนี่
ไม่มีนะผมมีแต่ฟิลเตอร์กวนตีน
ไม่ผมอยากรู้ว่าฟิลเตอร์ สวยๆใส่หน้าคุณมันจะเป็นไงแต่ผมไม่ได้ว่าคุณสวยนะคุณลองใส่ดู ลองดู
ไม่มี
มีโพด
ไม่มี ผมไม่ได้โหลดไว้
คุณก็ต้องไปโหลดไว้หน่อยฟิลเตอร์สวยๆนะ
คุณโหลดไว้เยอะเหรอ
เยอะ แต่ผมก็เห็นมันน่ารักก็เลยโหลดไป เอ้าทำไม คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยวะ มันค้างนะคอมเมนต์ผมตัวเนี้ย
ขึ้นอยู่นะ เมื่อวานทำไมคุณถึงวิ่งหนี